สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยด้านหลังองค์นี้นะคะ จะเป็นหลังยันนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อฐานภูเขาเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ศิลานะคะ ปีสองห้าหกสี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อ ปีสองห้าหกสี่นะคะ รายการที่สามนะคะ หลวงปู่ศิลา รายการที่สี่นะคะ เป็นสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะ ตำบลหนองโพ อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เป็นสิงห์ รายการที่สี่นะคะ สิงห์สามขวัญนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญรวยเก้าดีนะคะ เหรียญรวยเก้าดี เหรียญนั่งเสือมหาโชค เป็นรายการที่ห้านะคะ พระอาจารย์ต้อมนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระผงนะคะ ดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เป็นพระผงนะคะ ดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่ง องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ องค์นี้รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นหลวงปู่อิ่มนะคะ เหรียญพลิกชีวิตนะคะ หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะคะ เหรียญนี้ลงยาลายธงชาตินะคะ เป็นเหรียญลงยาลายธงชาติหน้ากาก สาม เค นะคะ หน้ากากสามสีนะคะ ด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้รายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะ เหรียญหลวงปู่ดูปีสองห้าสองหกนะคะ วัดสแกจังหวัดอยุธยานะคะ เป็นเหรียญยืนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเป็นเหรียญเนื้อ สาม เค ลงยาสีน้ำเงินนะคะ หลวงปู่อิ่มนะคะ รุ่นพลิกชีวิตนะคะ วัดทุ่งนาใหม่นครศรีธรรมราชนะคะ เป็นเหรียญเนื้อ สาม เค นะคะ ลงยาสีน้ำเงินนะคะ เลขโค้ดหนึ่งศูนย์นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาคมชัดหันข้างนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ เป็นพระใหม่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหนุมานโชคพันล้านรุ่นแรกนะคะ หนุมานโชคพันล้านรุ่นแรกหลวงปู่ศิลาใต้ฐานอุดมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ เนื้อผิวจะออกสีผิวรุ้งนะคะ องค์นี้นะคะนี่เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เนื้อผิวก็จะออกสีรุ้งๆแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าเรียกว่าผิวสีไทเทนะคะนี่ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นแหวกม่านนะคะ เนื้อผิวเนี่ยสององค์นี้สามารถดูติดกันได้ด้วยนะคะ จะมีความรู้สึกเหมือนแบบ มันดูติดกันด้วยนะคะ องค์นี้ เป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นสมเด็จขาโต๊ะนะคะ สมเด็จขาโต๊ะองค์นี้นะคะ ด้านหลังจะมีฝังเป็นมวลสารเม็ดข้าวนะคะ เม็ดข้าวสีดำแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระหล่อโบราณนะคะ เป็นรูปสิงห์ นี่เนื้อผิวหล่อโบราณเป็นรูปสิงห์แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ ด้านหลังจะมีปั๊มตานะคะ รายการที่สิบหก ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ หลวงพ่อสุดนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ องค์นี้ รายการที่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นพระลีลานะคะ พระลีลาเนื้อว่าน หน้าเปียกเงินนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะคะ องค์นี้ด้านหลังจะเป็นรูปหนุมานนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังจะมีตอกโค้ดวัดนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญยืนนะคะ หลวงปู่ศิลาชี้นิ้วให้แบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญธรรมขันธ์นะคะ หลวงพ่อเดิมมีรอยจานด้วยนะคะ องค์นี้ เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ จังหวัดอยุธยานะคะ เหรียญเสมากันภัยนะคะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้มีมวลสารขึ้นมาให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวสวยๆนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์ทรงเตารีดเนื้อผิวเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีเลขศูนย์ห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญอาแปะโรงสีนะคะ เหรียญอาแปะโรงสีนะคะ เหรียญนี้สมปรารถนาทุกประการ ด้านหลังมียันหนึ่งกาเขียนว่ารุ่นแรกนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสี่นะคะ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ พระอุปัชฌาย์อีวัดสัตหีบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่รายการที่สามสิบสองนะคะ ที่ระลึกนะคะ ปีสองห้าศูนย์สี่นะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นพระเนื้อคำข้าวนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จจิรดานะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญจอบที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ รุ่นแรกศิษย์ทออสร้างถวายปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผ่านนะคะ ผ่านตลอด รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นสมเด็จขี่ไก่นะคะ จะมีคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะคะ ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เป็นเหรียญหลังยันนะคะ ด้านหลังเขียนที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมา ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังจะมีเหมือนตัวโค้ดภาษาจีนแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ถักลวด องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านถักลวดแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ สี่สิบสามนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ วัดจุฬามณีนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญพระนาคปกนะคะ ครบแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินพิมพ์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ ครบแปดรอบ ปีสองห้าหกหนึ่งนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวยันเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะ น่าจะเป็นปิดตาหลวงปู่ทิมไหมคะพี่แบบนี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นเสมาพุทธซ้อนนะคะ หลวงปู่ทวดกับพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบเก้านะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังฉอชิงนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ